เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม เมื่อนี้จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของสุดใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวัน จันทร์ที่1 เมษายน 2567ลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์กันหลุดเนาะพี่น้องหลุดเมื่อวันศุกร์กัน เลขวิ่งเลขจับคู่กันหลุด ขอโทษขออภัยหลาย เลขมันออก4เลขมันออก เมื่อวันศุกร์หันเลขมันออก420 สองตัวล่างก็คือ24เอาบ่เข้าเนาะพี่น้องมาแรงแก่มือใหม่ แจ้งข่าวเนาะพี่น้องเนาะ ของปู07นั่นก็เลขวิ่งของปูก็เข้าอยู่พี่น้อง แต่จับคู่ก็มีแต่30 40 50แต่เลขวิ่งของปูนเข้า0อยู่เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ย่านบ่ได้อยู่พี่น้องเพราะว่าอยู่บ้าน วัดปูมีงานเนาะพี่น้องวัดปูมีงานหมู่บ้านก่อนนี่ งวดนี้ เอาบ่ได้ก็บ่แม่นเอางวดใหม่งวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เลขปู07ปูโคราชก็คือสิบ่ได้หรอก มีงาน ท่วมกันทั้งสองวัด พี่น้องท่านใดจะเขา กลุ่มเขาไล่ได้อพี่น้องเด้อเขาฟรี บ่ได้เสียเงิน เขาฟรีได้อพี่น้องก็สั่นกระโทษติดต่อมาเบอร์นี้ได้ คันเขาบ่เป็นกะให้โทษติดต่อมาเบอร์นี้ได้พี่น้องเด้อ มีสองเบอร์โทรมาติดต่อเบอร์นี้ก็ได้นี่0929180777นี่ หรือว่าเบอร์นี้ก็ได้เด้อพี่น้องตัวน้อยๆนี่เบอร์นี้ก็ได้นี่ ให้โทรมาเบอร์นี้ก็ได้นี่พี่น้องนี่แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ มีสองเบอร์นี่เบอร์นี้ก็แม่นนี่ ตัวใหญ่นี่ก็แม่นนี่ ส่วนมากพ่อแม่เพิ่นขี่ เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้โทรมาเอา เข้ากลุ่มฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินดอก เอามาเบิ่งลาวพัฒนา วันจันทร์ ที่1 เมษายน 67 เลขติดเลขวิ่นบนล่าง 0 1 2 7 8 9เลขวิ่นบนล่าง บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่งลูด 2 8บนล่างวิ่งลูด2กับ8เน้นที่2เน้นที่2จับคู่บนล่าง 07 08 09 17 18 19 27 28 29 มีเลข4ตัวส่วนเลข4ตัวก็คือ0 7 2 9เลข3ตัว7 2 9มี2ตัว3ตัว4ตัว ส่วนเลข2ตัวฟันธงอยู่ที่29ตัวเน้นได้พี่น้อง29เน้นที่29ตัวกันตัวร่องก็ยัดป๋าจะถิ่มได้พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ส่วน เลขติดเลขวิ่งก็คือ012789บนล่างวิ่งรูด2กับ8เน้นที่2ส่วนจับคู่กับ ตลัก0ก็คือ07 08 09หลัก1กับ17 18 19หลัก2กับ27 28 29เน้นที่29ส่วนเลข2ส่วนเลข4ตัวก็มี07 29 7 29ได้พี่น้องเด้อ อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักตัวแรกก็จัดพี่น้องบ่มักกระพานนะพี่น้องเด้อ คันบ่มักกระพาน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง เอามือแรก2 ทุ่มครึ่งขอให้มันมันแห้งปังๆกัน รับสองต่อสองเปิ้นกันรถพี่น้องทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวพัฒนา เป็นงวดแรกนะพี่น้องเป็นงวดแรก ของลาวพัฒนาของเดือนเมษา เอามือแรก2 ทุ่มครึ่งมันๆแห้งปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม